สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาได้วัวชนกันแล้วนะ นี่ครับวัวชนวัวพัทลุงครับ โดนัลด์ ทรัมป์ครับตอนนี้ วัวพัทลุงกับวัวชน นี่นะครับ สงสัยจะรอดแล้วครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับ วัวของพัทลุงนะครับ วัวชนนะครับ วัวพัทลุงของแท้เลยนะครับ นี่ครับ โดนัลด์ ทรัมป์ครับ ตอนนี้โดนัลด์ ทรัมป์ เจิมประธานาธิบดีสหรัฐ นะครับ ตัวนี้ลางสาดนะครับ ลางสาด นี่นะครับ ลางสาด อ๋อ หญ้าครับ หญ้า เฮ้ย เว้ย หญ้าเลย <laughs> หญ้าดอน หญ้าชนครับ ถ่ายละเอียดนี่ครับ ลงยูทูบ เล่นยูทูบไหมมึง เฮ้ย <laughs> หายลางสาด เล่นยูทูบไหม หญ้าดอนล่ะ ถ่ายละเอียดนี่ นี่นะครับ ดอนมากตัวนี้ ลางสาด คู่เลยครับ คู่ หญ้า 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 ก็เหลี่ยมนะครับ เข้าแค่ไม่ได้เลย นี่ครับ วัวพัทลุง ตัวนี้ไม่ค่อยปื้อนะครับ นี่ครับ วัวพัทลุงนะครับ วัวใครยังวัวชนแต่ตอนนี้มาลองได้นะครับ นะครับ วันนี้ลางสาดนะครับ ดอนมากครับ เข้าแค่ไม่ได้เลย วัวพัทลุงนะครับ วัวพัทลุง วัวแม่คลีทั้งหมดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สองตัวครับ สองตัวครับ เป็นวัวชนทั้งคู่เลยนะครับ เอาครับ แลกันจัดๆ นะครับ วัวชนนี่นะครับ วัวชนของแท้เลยนะครับ ตัวนี้ดอนจังครับ ไม่หันเข้าแก่เลยครับ สมบูรณ์มากครับ ขี้แตกแล้วครับ อ้ายลางสาด เนี่ยดอนแรง ตัวนี้เข้าแก่ได้นะครับ ตัวนี้เขาไม่เหลี่ยมนะครับ เราก็ติดตามด้วยนะครับ เอาครับ วันนี้พามาชมแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ